กินทุเรียนครั้งแรกริมทะเล ตอนมืดแล้ว
ผัดไทยจานละ 220 บาท
เช็คเอาท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตื่นสายด้วย เพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับ <laughs> ยัง jet lag อยู่ เดี๋ยวคุณแม่ก็คือจะเดินทางไปพัทยาต่อเนาะแล้วก็ เดี๋ยวจะเดินไปเช็คกระเป๋าว่ากระเป๋ายังมา กระเป๋ามาแล้วหรือยังเนาะ ระหว่างรอขึ้นรถไปที่พัทยาก็คือมาติดต่อ ประชาสัมพันธ์เนาะ ให้เขาเช็คให้ว่ากระเป๋ามาแล้วหรือยัง เพราะว่าเราอ่ะเข้าไปด้านในไม่ได้อีกแล้วเนาะแล้วก็สรุปว่าข่าวดี <laughs> กระเป๋ามาแล้ว จะได้อาบน้ำแล้ว แล้วก็ที่ชาร์จแบตก็คืออยู่ในนั้นหมดเลย ตอนนี้ก็คือแบตใกล้หมดแล้ว แล้วก็ ในเบื้องต้นก็คือได้นัดญาติเนาะโทรบอกญาติว่า รถที่จะไปพัทยาก็คือเวลาเท่านี้นะเนาะเขาก็จะได้ไปรอรับ เพราะว่าไปถึงนู่นก็คือแบตน่าจะหมดพอดีเนาะ
บริการรถบัสจากสุวรรณภูมิไปพัทยาเนาะก็จะเป็นขนส่ง บริษัทรถรุ่งเรืองนั่นเองก็คือป้ายสีส้มนี้เลยจะอยู่ชั้น 1 แล้วก็ประตู 8 นะแล้วก็ใครที่หิวเนาะตรงประตู 8 ชั้น 1 ก็จะมี Magic Food Point อาหารราคาถูกเผื่อจะแวะกินก่อนขึ้นรถนะ เดี๋ยวแม่ก็คือต่อคิวแล้วก็ซื้อตั๋วเนาะราคาตั๋วณวันนี้เดือนมีนาคมปี 2024 เนาะก็จะอยู่ที่ 143 บาทนั่นเอง รถจะเริ่มต้นเนาะเที่ยวแรก 7 โมงเช้าแล้วก็เที่ยวสุดท้าย 3 ทุ่มเนาะแล้วก็รถก็จะออกทุกๆ 1 ชั่วโมงนะแต่ว่าถ้าผู้โดยสารเต็มรถก็คือจะออกไวแล้วก็เราก็คือจะเป็นคิวถัดไปรถถัดไปนั่นเองแล้วก็ผู้โดยสารส่วนใหญ่ต้องบอกว่า ต่างชาติทั้งนั้นเลยแล้วก็ต่างชาติเขาเดินทางเก่งอาจจะเก่งกว่าขแมรด้วยซ้ำไปเนาะส่วนใหญ่ข้อมูลก็คือหา ออนไลน์ได้ทั่วไปนั่นเองแล้วก็การเดินทางจากสุวรรณภูมิไปพัทยาใช้เวลาเดินทางเนาะ2 ชั่วโมงทีนี้ ผู้โดยสารที่มาจากภายนอกที่ไม่ได้เป็นผู้โดยสารขึ้นเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถเดินทางได้เช่นกันนะแล้วก็กระเป๋าขแมเนาะมาจากเมืองนอกก็จะขนาดก็จะมีขนาดใหญ่เนาะอันนี้ขนส่งก็ไม่ได้ชาร์จราคาเพิ่มนะเดี๋ยวเราจะมาเดินทางไปด้วยกันค่ะ
因为我找了一个新的助手，我老助手主要跑中国了，现在大部分的时间都是跑去中国，很少见面。我找了个新助手，然后他偶尔帮我开车，啊，然后是刚刚出来做助手。
ในตอนที่ซื้อตั๋วเนาะเราสามารถใช้บัตรประชาชนหรือจะใช้เป็นหนังสือเดินทางในการซื้อตั๋วก็ได้เนาะรถบัสก็จะวิ่งเส้นมอเตอร์เวย์เนาะแล้วก็ สามารถซื้อตั๋วกลับได้แล้วก็เดี๋ยวช่วงกลางๆคลิปเนาะเดี๋ยวแม่ก็คือจะมีบอกเนาะเพราะว่าที่ปลายทางเราสามารถซื้อตั๋วกลับได้ด้วยแล้วก็ การซื้อตั๋วออนไลน์รู้สึกว่าจะมีการชาร์จราคาเพิ่มอันนี้ให้เพื่อนๆเนาะสอบถามไปที่เพจอีกทีหนึ่งเดี๋ยวแม่ก็คือจะใส่ลิงก์ไว้ให้เนาะอันนี้ก็จะเป็นด่านออกพัทยาแล้วอะเนาะแล้วก็ จุดจอดรถก็จะมีประมาณเนาะ3จุดด้วยกันที่แม่ถ่ายให้ดูวันนี้แล้วก็รอดูเนาะว่า รถบัสจอดที่ไหนบ้าง
พัทยานาเกลือโรดบีชโรดเซ็นทรัลพัทยาซอยบัวขาว นอร์ทพัทยานาเกลือโรดบีชโรดเซ็นทรัลพัทยาซอยบัวขาว
พัทยาครับพัทยา Beach Road เซ็นทรัลโรดซอยบัวขาว นาเกลือวงอมาตย์ North พัทยา พัทยา Center stop here พัทยานะครับพัทยาพัทยา Third Road Second Road Beach Road get down here.
Oh bah ici, hein, on est Thaïlande, hein.
จุดจอดรถสุดท้ายของรถรุ่งเรืองเนาะก็จะเป็นปลายทางจอมเทียนนะเขาก็จะมีที่นั่งสำหรับผู้โดยสารเนาะแล้วก็ตรงนี้เราสามารถ จองตั๋วเพื่อที่จะเดินทางกลับได้ด้วยเช่นกันเนาะก็คือสามารถซื้อตั๋วกลับไปที่สุวรรณภูมิได้ด้วยเช่นกันเดี๋ยวแม่ก็คือจะมานั่งรอให้ญาติมารับเนาะก็คือบริเวณช่วงตรงนี้ได้เลยแล้วก็จะมีตู้กดเงินของธนาคารออมสินด้วยเนาะ
ไม่อาบน้ำไม่เป็นไรหรอก <laughs> เปลี่ยนเสื้อผ้าเอาก็ได้
Where is the nearest entrance?
เก่งงูตื้อลังตาละเงะทางนี้เอง
ฮะ
อันนี้บันงูตึโมปีไงเอ้ย
ตรงนี้ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เดี๋ยวไว้เอากระเป๋าไปเก็บที่คอนโดของญาติที่แถวตลาดเทพประสิทธิ์แล้วก็จะออกไปหาอะไรกินกันต่อค่ะ
ได้อะไรกิน
ผัดไทยก๋วยจั๊บทะเลค่ะ
ข้าวหน้าเป็ด ข้าวหน้าเป็ดค่ะผัดไทย
มามามากินด้วยกัน
มากินด้วยกันเนาะแล้วก็มื้อแรกมาถึง
แล้วก็
อร่อย
พัทยา
อร่อยค่ะ
ผัดหมี่ฮ่องกง
อ๋อ
ผัดหมี่ฮ่องกง
น่ากินมากลูกไหม
อืม
อันนี้ของตัวเองก็จะกินก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บน่ากินนะ
มื้อแรกก๋วยจั๊บที่พัทยา
220 บาทค่ะน่ากินไหมคะ
มีอะไรบ้างทำไมสั่งอ่ะ
ผัดไทยถาด
ผัดไทยถาดค่ะ
รวมซีฟู้ดเนาะรวมซีฟู้ด
พี่ไมเคิลไม่อยู่ <laughs> อยู่บ้านคนเดียวกินดีอยู่ดี
อยู่ในฟาร์มเนาะ อาหารผักไม่เปลืองมีปลามีผัก
มันไม่ใช่
มีปลามีผักก็สุดยอดแล้ว
มันไม่ได้อยู่ใกล้คนไทยที่แบบ เอาโน่นนี่นั่นไปแบ่งกันอะไรเงี้ย มันทำเองกินเองเนาะ
ไม่หมดแล้วทำไงไม่กินไม่หมด
ก็แช่ตู้เย็นได้บางทีก็ส่งให้เพื่อน
กีโอนแต่อ้อยเคยมุกกินแต่
ไม่เป็นไร
อร่อยไหม
ผัดไทยจานละ 220 บาท
อร่อยมากนะ
แต่ว่า
อร่อยมาก
อร่อยนะเอออร่อย แต่ว่าคือไม่ใช่แต่ว่าเราก็ได้เยอะด้วย
อร่อยทุกอย่าง
<chuckles> อร่อยทุกอย่างเพราะว่ามีคน
มือแรกอาหาร
เออมื้อแรกพัทยา
มือแรก ก็ตามราคาเขาแต่เขาทำอร่อย
เพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วไง
เสียดายคนที่ไม่ได้มา ด้วย
พี่ไมเคิลเหรอ
น่าสงสาร
น่าสงสารอยู่
ก็โดยจังมั่ว
นะ Her
เธอก็จองมา
อย่างมา
husband don't come so we talking
ฮะ
เธอก็จอง มานั่นแหละ
about it's not good when if we together is very good. Her husband
<chuckles>
แล้วเมื่อ ไหร่จะพามา
because he have to take care her farm and the thing but nobody
มาเลย
มาก็มาเลย
มาเลย เพราะว่า แยกกันไม่ได้ มันไม่มีคนดูแลสัตว์เลี้ยงเราอะเนาะใช่ไหมล่ะ
But next year they will coming. They will come next year them.
เขารู้เหรอ บอกเขาด้วยเหรอ
เพิ่งจะบอกนี่แหละ ยังที่เนี่ยแต่เกริ่นเรื่องว่าอยากจะมานี่อยากมา ทำอะควาโปนิกที่เมืองไทย
First time to see snow ไอ้ snow ครั้งแรกที่เห็นทะเล
นะ
ก็มาถึงพัทยาเนาะก็จะเป็นคืนที่สองคืนนี้นอนที่พักฟรีกับญาติเนาะแล้วก็เดี๋ยวให้ญาติเสื้อเขียวแนะนำตัวว่าตัวเองชื่ออะไรนะ
อ๋อชื่ออะไรคะ
ทำอะไรอยู่ที่นี่ด้วยเออ
อ๋อ ทำอะไรเหรอ
ทำอะไร
ทำงาน
เออชื่ออะไรก่อนชื่อ
นวดแผนไทยค่ะชื่อวาวาค่ะ
วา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  ไม่ต้องบอกอายุหรอกเออ
อืม อืม
ทำงานที่ไหนอยู่ที่พัทยา
นวด นวดแผนไทยค่ะ
นวดแผนไทยรายได้ดีไหมคือนวด
รายได้ร้านเคสมัสซาจค่ะอยู่ใกล้เทอร์มินอลค่ะ
บอก โอเคบอกได้ใช่ไหม
หลังเธอเออบอกได้ไม่เป็นไร
คืนที่2เนี่ยพักฟรี 0 บาท zero money อ่ะ พักอยู่กับใครที่ไหนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปกินทะเลเนาะ
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ทะเลที่เขาแบบภูมิใจนำเสนอ
อืม
เนาะรอดูว่าเดี๋ยวรีวิวให้เพื่อนๆดูสั้นๆว่ามีทะเลอะไรบ้างแล้วก็ราคาต่อหัวเท่าไหร่นะ
อ่า ไปกินด้วยกันนะคะมาค่ะ
ราคาต่อหัวเท่าไหร่รู้ปะ
400ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> อ้าวแสดงว่าไม่เคยไปสิ
ยังไม่เคยไป
อ้าวยังไม่เคยไป
เออ
เดี๋ยวเราไปรู้ด้วยกันไปรู้ด้วยกันไปดูด้วยกันเผื่อใครที่
ไปดูด้วยกันครั้งแรก
อยากมาชิมอยากมาลองบุฟเฟ่ทะเลเนาะ
อืมไป
อาจจะแนะนำร้านนี้เป็นทางเลือก
ไปมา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 
แนะนำเป็นทางเลือก ลงมาด้านล่างแล้วลงมาด้านล่างนี่คือตลาดนัดใหญ่ๆไปเลยนะ <laughs> ทั้งตลาดนัดของกินแล้วก็ตลาดนัดเสื้อผ้านู่นนี่นั่นนักท่องเที่ยวเยอะมากเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่า <laughs> เราอยู่ที่ไหนกันเดี๋ยวถ่ายให้ดู
คอนโดที่ญาติอยู่ก็จะเป็นคอนโดตลาดเทพประสิทธิ์เนาะเดินลงมาจากตึกนี่คือตลาดนัดเต็มไปหมดเลยแล้วก็ตลาดนัดขายพวกเสื้อผ้านู่นนี่นั่นคือเยอะมากๆเนาะทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ฝั่งของกินก็มีนะแล้วก็คือเยอะมากจริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เขาเดินเนาะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็น พวกคนเกาหลีคนจีนอะไรประมาณนี้เนาะ
ต้องชั่งดูก่อน
ฮะ440
ที่เรือจ่ายเนาะ
เออ อ่ะ
ปูแต่ละปู
บัว ได้ยัง การเมียตายที่หน้าเปรตตรงๆเลย
กนุษย์ซีมัดเป็นลูกเลยนะ
อ่ะ
อ๋อกินได้ทำไม
กินได้อะ
ชอบกิน
โอ้ my goodness it's dark picture
มันจะกินอีกอ๋อเขาไม่กินตอนนี้
โอ โอเค
โอ้กินแล้ว
กินแล้วอร่อยไหม นี่เอาเลยนี่
อ๋อ
Smell stinky.
ฮัลโหลนี่อยู่นี่อ่ะ
โอ้กลาน
Yeah.
ว่ากนุษต้องทำไอ้
นี่
YouTube ไอ้ฝรั่งกินทุเรียนอ่ะ
Later, because otherwise I won't eat my dinner.
yeah อ่ะ
ฝรั่งกิน
Oh,
นี่
ทุเรียน
โอ้
นี่
no, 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 no.
ไป ถ่ายข้างนอกเพราะว่ามัน
Just a little bite, little bite.
มองไม่เห็นอะไรเลยนะโอ
เออ้
I can't see anything.
ฝรั่งกินทุเรียน
กับบัตตุสัน
Headache.
ชอบแต่โอ้โหเรื่องนี้ก็ยัง
มากินด้วยกัน กินทุเรียนครั้งแรกริมทะเล ตอนมืดแล้ว
นะหนูลองดูไปใหม่นะ
มากินทุเรียนด้วยกัน <chuckles> ผู้ใหญ่อยู่นะ แต่ก็แพงอยู่เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าทุเรียนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปรีวิวสวนทุเรียนพรุ่งนี้ ไหน <chuckles>
เจ็ด
คือบ้าน
ทำยูทูบเหมือนน้ากันนุช
โอ้แต่อันนี้เม็ดใหญ่มาก
ไม่ใหญ่หรอ่
เราไม มีทิชชู่ด้วยนะนี่
ไม่ได้ถือมา เจ็ดกินมาแล้ว
มากินด้วยกัน
เอวีชอบมาก
อันนี้ซื้อใต้คอนโดเลยเนาะ อร่อยไหมเนาะ
ก็ใช้ได้อยู่นะ
หวานอยู่
ใช้ได้
ได้รสชาติทุเรียนแต่ว่าความอร่อยความหวานเนาะ มันน่าจะ
มันไม่ถึง
มันต้องหน้ามันอะเจ๊อะเนาะ
ใช่ใช่ เหมือนผิดหน้ามัน ก็ไม่เต็มที่ แต่เม็ดมันใหญ่ดีนะ
ยังไง
ภูใหญ่
นี่ไอโฟนเหรอ
ไอโฟน
โอ้ ลองกิน เจ็ดเอ้ยเข้า YouTube อีกแล้วลูกเจ็ด ดารา YouTube
<laughs>